โอ้โห นี่
มาวันนี้เราอยู่ในเกมอะไร
Ninety-nine in the forest
อ่าเราจะมาทำอะไรกันวันนี้เนี่ย
ฆ่าบอสกบให้ได้ครับ
โอ้โหคาบอดกบเลย ก่อนอื่นเราต้องเปิดไฟก่อนใช่ไหม
ถึงเลเวลสามเลเวลสี่ก็ได้นะครับให้หนูหนูก็ต้องฆ่ามัน
เอาตีเร็วตีเร็ว
ตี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 
ตอนนี้เราเจอรังกบอะอยู่ใกล้ๆแคมป์เราเลย
นอกจากมันมีกบ
สบายเลยทีนี้
ตัวสี อุ้ยนอกจากมันมีกบสีฟ้าเหรอ
ยิงยิง
อุ้ยมันจะปล่อย
เอาเอาหลบแล้วจะตุยตุยแล้วน่ะเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
สี ไปเรียวเก็บของ
เอานี่ไงกุญแจ
ไปวางไว้ตรงแคมป์เราเถอะ
ต้องใช้กี่อันนะกุญแจ
แปด
แปดตอนนี้ได้มากี่อันละสอง
สอง หนูตกมาได้ คือมันจะมีบ่อที่
ยิงยิงจิ้วจิ้ว
หนู
อันนี้ต้องไปตามหานี่ไงกุญแจ
ใช่แล้วต้องตกเลยหนูเป็นคนตกเอง
ต้องตกใช่ไหม โอ้กบกระโดดมาอย่างไวเลย จังเลย
หนูได้แล้ว
อ้าวนี่ไงกุญแจตกปลาก่อน ตกกุญแจ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอ่าได้แล้วกุญแจทำไมได้ง่ายจังเลย ตกรอบเดียวก็ได้แล้วเหรอกุญแจ ดูบ่อน้ำนะ
อุ้ย กบทำไมมันแลบลิ้นยาวจัง
ใช่ใช่กบแลบลิ้นยาวมาก โอ้ย นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยกบพิษนี่แน่
งั้นหนูทำอาหารอยู่บ้านใช่ไหม
ตกปลากัน ตกปลาตกปลากุญแจ เงียบเลยปลาไม่กินเบ็ด ชึบชึบชึบอ้าวเอา นึกว่าได้กุญแจ ได้ปลาเฉย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันติดพิษ ไปก่อนแล้วนะ
นี่
เพราะมันจะมืดแล้ว อืมขอข้าวค่ะ ไปแล้วไม่กลัว
โอ้ได้แล้วกุญแจ กลางคืนกำลังจะมา
หิวไหม
โอ้ย มาป่า
หยุด
ไหมดอกไหม อุ้ยดอกด้วย
แต่ว่าเอาอาหารกลับมาด้วยนะ
ไปแล้ว วิ่งแล้วไปแล้วไปแล้ว ครบยัง นี่
ครบแล้ว นี่ แต่
เราได้
ของเราไม่ครบเลยนะ
กุญแจมา แปดอันเรียบร้อย ตอนนี้เรายังไม่มีปืนอะไรเลย
อุปกรณ์ของ
ดังนั้นเราต้อง ไปฟาร์มก่อน
ใช่จริงๆ
โอเคได้เวลาฟาร์มละ ไป นะ ไป เดี๋ยวเราจะพร้อม ไปลุย
เตรียมสตูไว้ให้พร้อมนะ
ได้เลย
คนละสี่อัน
ทำกับข้าวไว้ให้พร้อม เก็บกุญแจก่อน
เตรียมกระเพาะให้เต็ม ใส่กุญแจไว้ มี เอ้
โอ้ย เด็ก เด็กเดินข้ามมา ไหนนะบอกกบอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่โน่น
อยู่นู่น
กระสุนพอไหมเนี่ย หก หนึ่ง มา ลุย
หนูมีหอกอยู่
go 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 พร้อมยัง let's go
Let's go
ไปแล้วกระโดด
หรือว่า จ้า
เย่
โอ้ตัวเปียกด้วย
ใส่กุญแจใส่กุญแจ
สองสามสี่
อ้าว ทำไมไม่ติดอ่ะ อ๋อ โอเค
โอ้
เรียบร้อย
อุปกรณ์เอาเข้าไปเลย เออมันจะมีแค่นี้
หมุนหมุนหมุน
พ่อจ๋ากบสีฟ้าเหมือนสลามเนี่ยถ้าเราฆ่า
นั่นน่ะสิ
เสร็จแล้วอ่ะมันก็จะมีลูกน้องออกมา
ใช่
เหมือนสลามมากสลามเราหั่นมันเสร็จแล้วมันก็จะมีอีกเสี้ยวหนึ่งออกมาเนี่ย
อืม
มันมีอีก เดี๋ยวเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนโว้ยนี่ไง
อือหือ
โอ้เดี๋ยวหนูจัดการสีเขียวนะพ่อจ๋า
อุ้ย สีม่วงเหรอ
จัดการ ใช่ เดี๋ยวหนูจัดการสีเขียวว่าสีเขียว
เอ้า
นี่
อยู่ดีก็หลุดขึ้นมาข้างบน
หนูขอ
อ่ะ
สู้ไหวไหม ไม่ไหวก็ขึ้นมา
ก็ ก็ไหวอยู่ แต่ว่า
เลือด
ไม่ใช่ งงกับปืนตัวเองอยู่
ชิปหนูยอม จะลงไปแล้ว เพราะมันหลบได้เออบอสจะมา
อืม
ขึ้นไปก่อนดีกว่า
อุ้ย ไปก่อนขึ้นไปก่อน
เลือดหนูก็เหลือน้อยมากแล้วด้วย
เอาบอสเข้ามาไม่ได้ บอสเข้ามาไม่ได้ โอ้ย เอามามามา อืม
แต่มันเข้าไปไม่ได้ หนูฟาร์มเลือดเร็วๆดีกว่าพ่อจะไวใช่ไหม ไม่ไหวจะได้ลงไป
ไปอยู่ โอ้ยกบกระโดดเก่งจังเลย
เดี๋ยวหนูไปหนูเลือดใกล้เต็มแล้ว
ลบลบลบ
ชุบ
โอ้ยยิงยิงยิงนี่นะ
จุ๊บฮึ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 บ
อีกทีเดียว ทีเดียวตุยแล้ว โอ้โหสีม่วง
ฮึบชุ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 บกระโดดสิ
โดดมันกระโดน จะตุยแล้วออกมาก่อนแล้ว เอ๊
ออกมาแล้วแต่ลิ้นมันยาว
กระโดดมันช่วยไม่ได้ก็บอกแล้วกระโดดก็ช่วยไม่ได้
แต่หนูนอนท่าอะไรของหนู
เสียงอะไรกบร้องเหรอเมื่อกี้เนี้ย
อ๊บ อ๊บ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  อืมพ่อจ๋าเสร็จแล้วหนูขอไปเปิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวจ่ายมันเปิดได้
โอ้ยกินสตูก่อน หิวหิวหิว ออกดีกว่า เร็วไปเยอะเลย โอ้ยแรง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 
มันดันหนูไปด้วยอ่ะ
แรงแรงแรง
ทำไมพ่อจ๋า เอ๊ะเมื่อกี้มันนอนคว่ำเลย
อืม อ้าวทำไมกบนอนคว่ำงั้นนะ โอ้ยชุบช้า
ใช่
โอ้ย
แอบมาชุบหนูก่อน
ไม่ได้
แอบมาชุบหนูก่อน กบมันไม่มาหรอกเห็นไหม
เออกบมันนอนอยู่นะนอนคว่ำอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปฆ่ามัน
เย้ ไปเลยไปเลย
มันเปิดได้ทุกคนนั่นแหละ
ก็ใช่ก็เปิด
เออหนูได้หอก
เอาวางไว้วางไว้แป๊บนึง ขอเปิดก่อน จะได้อะไร โอ้โหเกาะน้ำ
แม่ขอดูหน่อย
นี่ไง
อืม
เกาะน้ำใส่สิ
ให้หนูเหรอ
อืมใส่เลยใส่เลย
Thank you
โอ้โห
โอ้มาดูนี่สิ
ไหนไหนไหน อ๋อนี่เหรอเป็นเปอร์เซ็นต์บอก
ได้
โอ้โหเรทหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เท้ากบวิ่งไวมากเลยนะเท้ากบอ่ะ
จริงแล้วแถมยังกระโดดสูงด้วย
ใช่ ใช้ได้เท้ากบวิ่งไวมากเลย
ก็จริง
อืม
เดี๋ยวดูเนื้อสิเนื้อเก็บไปกว่า
เก็บเนื้อก่อน เรามาลุ้น ลุ้นเพื่อนโอ้เพื่อนได้เท้ากบนี่ไง โอ้โห วิ่งไวเลยไหนลองใส่ซิ ชึบโอ้โหเท้ากบนี่ครับ
ลองกด speed ดูสิ
โอ้โห โอ้โหไวขึ้นเยอะเลย ไปแล้ว
ลองกระโดดดู
ลองวิ่งข้างนอก
ลองกระโดดดู
ได้ชุดเกราะ
โอ้โห กระโดดสูงด้วยนะ
โอ้สูงขึ้นมาหน่อยนึงวิ่งไวด้วยตึ๊ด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 เลย เย่เย่เย่เท้ากบ
แม่จ๋าก็จะได้นี้ง่ายขึ้น
เจ๋งเลย
โอ้โห แต่ดูเนื้อของเราสิ
อ๋อไม่ใช่เกาะ ไม่ใช่เกาะกบเรียก poison armor เกาะพิษเกาะพิษใคร มาเดินชนเราก็จะติดพิษ เลือดลดไปทีละนิดละนิด
ขอลองขึ้นไปดูดิ
โอ้ดีเลยแล้วเท้าล่ะเท้า
ถ้าวิ่งเร็ว
เท้าคือ frog boot วิ่งเร็วเฉยๆ โอเคครับผมลองมา ตะลุยกันดูตะลุยบอสกบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ